สัก5 นาที10 นาทีก็จะสดชื่นเหมือนเดิมนะ ต้นอย่างเงี้ยนะครับสเปรย์ไปเงี้ยแต่ถ้ายัง มีอาการอีกก็อาจจะสักบ่าย 2 ก็ได้ครับแต่ที่ผ่านมา สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ จะมาดู เรื่องมะเดื่อฝรั่งกันอีกครับ อันนี้เป็นเรื่องปัญหานะครับ ปัญหาที่ผมเจออยู่นะครับ จะมาเล่าสู่กันฟัง คือว่าใน ตรง โซนเนี้ยนะครับ ผมปลูกลงในเข่ง ก็มีทั้งเข่งเบอร์2เข่งเบอร์3กระถางก็มีบ้างครับ ที่สำคัญคือมันตั้งอยู่ กลางแจ้งเลยกลางแดดเลย รับแดดตั้งแต่เช้าจรดเย็นทุกวันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ให้น้ำ ใช้น้ำหยดตั้งเวลาครับ เช้ากลางวัน แล้วก็ช่วงบ่ายๆสัก3 โมงนะครับน้ำจะไหลอยู่3 ช่วง มันก็ดูเหมือนจะพอนะครับ เพราะว่าผม ดูวัสดุปลูกในกระถางในเข่งเนี่ย มันก็แฉะเปียกอยู่ ไม่แห้งนะครับ แต่ปรากฏว่า เวลาช่วงกลางวันอย่างเนี้ย เวลาเนี้ยประมาณเที่ยงเนี่ย 11 โมงถึงบ่าย 2เนี่ย จะสลดหมดเลย ใบจะเหี่ยวสลดเห็นไหมนะ เห็นใบไหมครับ เหมือนกันหมดเลยโดยเฉพาะพวกใบใหญ่ๆเนี่ยอย่างออสเตรเลียเนี่ย หรือโฮไลเนี่ย ใบจะสลดหมดครับ แต่ว่ายอดยังดีนะครับ ปกติ จะเป็นแทบทุก พันธุ์นะครับ ที่ปลูกมานี่ ในเข่งนี่ผมด้านหน้านี่ เข่งละสายพันธุ์นะครับ ก็ปลูกรวมๆอยู่ตรงเนี้ย จะสลดหมดนะครับ ใบจะสลด นี่ก็ แบ็กอิสราเอลก็สลดนะ อันนู้นเป็นบี บัวจาสอดหนอ แล้วก็ แบ็ก LDA อันนี้ก็โนคาเดลองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดครับทุกวัน สังเกตดูตั้งแต่ช่วง กลางเดือนมีนามาเนี่ยนะครับ จะเป็นเงี้ยหมดเลย ทีแรกก็เข้าใจว่าน้ำไม่พอ แต่มาดูวัสดุปลูกแล้วก็โอเคแล้วน้ำไม่ขาด แต่ใบก็ยังสลดนะครับ โดยเฉพาะต้นนี้ ใบใหญ่เนี่ย กินโอเฟนเนี่ยนะครับ อันนี้อยู่ขนาดอยู่ ซีกหนึ่งอยู่ในโรงรถนะครับ ซีกหนึ่งอยู่ข้างนอก ใบก็จะสลดหมด จะเห็นว่าใบเปียกๆใช่ไหมเนี่ย คือผมเพิ่งจะพ่นน้ำเมื่อกี้นี้ เอาน้ำฉีด มันก็เลยทำให้สดชื่นขึ้นมานะครับ ก็ ที่วันนี้จะมาคุยก็คือคุยวิธีแก้ของผมนะครับ อยู่กลางแจ้ง ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เห็นหลายท่านใช้สแลนกันพรางแสงว่าสแลนที่มัน สีเงินเงินสีขาวๆนะครับกลางพรางแสงไว้เล็กน้อย ให้ลดอาการสลดได้เพราะว่าแดดจัดมากช่วงนี้จะเป็นลักษณะนี้ของผมเป็นทุกต้นเลยที่อยู่ ในเข่งในกระถางในดินบางต้นก็เป็นนะครับบางต้นก็ไม่เป็น ที่ลงดินไว้แสดงว่ารากคงจะไปไกลแล้วคงไม่เท่าไหร่ ผมก็สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นเพราะว่าความร้อนสูงแล้วก็ ใบเนี่ยคายน้ำมากเกินนะครับเกินเร็วเกินกว่าที่รากจะดูดขึ้นมาชดเชยได้นะ มันก็เลยทำให้ใบเหี่ยวสลดไป ก็เมื่อสักครู่นี้จะสลดหมดเลยนะฮะจะเป็นลักษณะนี้หมดใบห่ออย่างเงี้ยหมดเลยเนี่ย อันนี้ยังไม่หายนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ปล่อยจนไหม้เลย แรกๆผมก็งงเอ๊ะเป็นเพราะอะไรเนาะ เพราะว่าเข้าใจว่าเน่าหรือเปล่าก็มาดูก็ไม่เน่าพอเย็น พอแดดล้า น้อยลงนะครับประมาณสักบ่ายสามก็จะสดชื่นขึ้นมา เช้าก็ยังสดชื่นอยู่ก็เป็นอยู่อย่างนี้ทุกวันนะครับช่วงตั้งแต่ กลางเดือนมีนามาเนี่ยนะครับ แล้วทำยังไงครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมีวิธีของผมอยู่ ซึ่งสามารถใช้ได้ทุกคนนะครับ ก็ฉีดน้ำครับ เอาน้ำฉีดมันฝนตกอ่ะ ก็จะช่วยได้หายสลด เดี๋ยวลองดูครับ เนี่ยครับก็ฉีดธรรมดานี่เลยครับ ใช้พ่นเป็นฝอยๆนี่นะครับ ฉีดไปทั่วเลยฉีดไปเป็นสูงนะครับ หรือว่าถ้าใครมี เครื่องสเปรย์หมอกผมว่าใช้ได้เลยแจ๋วมากนะครับ เปิดเป็นระยะระยะช่วงที่แดดจัดๆเนี่ย ก็ปกติ ผมก็จะมา พ่นอย่างนี้ ประมาณ 11 โมง ถึงบ่ายนะครับ พ่นรอบแรกประมาณ 11 โมง มันก็จะหายแล้วนะครับพอผ่านไปสัก5 นาที10 นาทีก็จะสดชื่นเหมือนเดิมนะ พ่นอย่างนี้นะครับสเปรย์ไปเนี้ยแต่ถ้ายัง มีอาการอีกก็อาจจะสักบ่ายสองรอบแต่ที่ผ่านมานี่ ยังรอบเดียวอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วจะกลับมางามเหมือนเดิม โดยเฉพาะ ต้นที่อยู่ในกระถางนะครับในกระถางในเข่งอะไรพวกนี้ เพราะว่า ความร้อนน่าจะแรงเกินไปนะครับน้ำไม่พอ นะ ครับก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ สดชื่นขึ้นมาทันตาเห็นเลยครับวันละครั้งก็ยังดีนะครับพ่นสเปรย์ฉีดเข้าไปสูงๆนะครับให้มันลงมาเปียกใบ ก็ไม่นานครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก 2-3 นาทีนั่นแหละ ใบก็จะสดชื่นขึ้นมา อันนี้ใบใหญ่นี่ยากหน่อยพวกออสเตรเลียพวก โฮไลพวกนี้ใบจะใหญ่ ก็เลยทำให้ คายน้ำเร็วมากนะครับพอภาชนะเล็กรากกระดูกได้จำกัด ก็เลยนั่น สลดไปหน่อยแต่พวกใบธรรมดาธรรมดานั่นหายหมดแล้วนะครับ ตั้งสดชื่นแล้ว เนี่ยสวยเลยเห็นไหมครับ อันนี้พอนเต้ กำลังออกลูกแล้ว พอนเต้เทซ่า อันนี้ก็ เดน่า อันนี้ก็แบ็ค LDA นะลูกไม้นี่ อันนี้ โนคาเดลอง ก็ใช้ได้ผลครับสำหรับผมนะครับผมลองดูแล้วโอเคเลยใช้วิธีเนี้ย เพราะฉะนั้นใครจะ ถ้าปลูกไว้กลางแจ้งแล้วปรากฏว่า มันสลดเหี่ยว นะครับ โดนแดดจะจัดแล้วสลดเนี่ย ก็ทดลองดูได้ครับแต่ดูดินก่อนนะครับดูวัสดุก่อน ถ้าไม่ใช่ปล่อยวัสดุจนแห้งนะแล้วเป็นอาการนี้ก็แสดงว่าขาดน้ำ ถ้าเป็นแฉะเลยแล้วเกิดอาการนี้ก็แสดงว่ารากเน่าแล้ว อันนี้ไม่ได้ฉีดให้ลงดินโดยเฉพาะนะครับให้โดนใบนะครับฉีดใบเป็นหลักเลยที่ผมทำเนี่ย ฉีดให้เปียกใบให้จับใบ คล้ายๆกับว่าทำให้ความชื้นมันสูงขึ้นการคายน้ำก็ลดลงแล้วก็ หายเหี่ยวหายสลดนะครับ แต่ถ้าใครมีแบบสเปรย์ สเปรย์น้ำ เป็นเครื่องพ่นสเปรย์ไอหมอกนี่ถือว่าสุดยอดเลยไม่ต้องกังวลเลยครับใช้ได้เลย ปล่อยไว้ตั้งเวลาไว้สักวันละ ช่วงจัดๆก็ได้ไม่ต้องนั่นหรอกวันละ2 ครั้งก็พอแล้วช่วงแดดจัดๆนะครับสเปรย์เนี่ยช่วงประมาณสัก 11 โมง ปล่อยสเปรย์ไปสักพักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงหรือ10 นาที แล้วก็อีกสักบ่ายโมงเอาอีกสักรอบหนึ่งแค่นี้พอแล้วครับวันหนึ่ง ผมก็ทำอยู่แค่นี้ครับเพราะว่าช่วงนี้ใบเยอะ งามมากเลยนะครับไม่โดนฝน โดนฝนมันก่อนนิดเดียว ราสนิมไม่มีนะเห็นไหมครับอันนี้ผมไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราอะไรทั้งนั้นนะครับ ธรรมดาเลยนะครับปลูกแบบปกติ นะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเป็นหลักนะครับ มีเสริม ปุ๋ยเคมีไอ้16 16บ้างไอ้ตรงที่เป็นช่วงต้นไหนที่มันมีลูกนะครับ เพราะว่าจำเป็น เคยปล่อยไว้แล้วลูกมันร่วงนะครับ เพราะน่าจะสารอาหารไม่พอ ก็เลยต้องช่วยบ้างนะครับ แต่ก็นิดๆหน่อยๆเป็นหลักจริงๆคือปุ๋ยหมักกับปุ๋ยคอกวัวขี้วัวนะครับ ใส่ไว้ เนี่ยครับเห็นไหมเอามากองไว้อย่างเงี้ย ทุกกระถางทุกเข่งครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวรากจะมาดูดไปเองครับ รากจะ แทงออกมาใต้กองเนี่ย เพราะว่า วางกองไว้แล้วก็เอาน้ำปักไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับปลูก ผ่านมาเข้าปีนี้2 ปีผ่านไปแล้วครับ ก็ถือว่า พอจะมีความรู้อยู่บ้างนะครับ ยัง ไม่มีปัญหาอะไรใหญ่โตนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมาฝาก ทุกท่านแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ